เมียมีเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี ขวัญเอ๋ยขวัญเรือนอย่าแช่อย่าเชือนเบือนบิดไมตรี ยอดรักรักสลักใจ ฟังไว้ ในดวงฤดี ตัวพี่นี้บริสุทธิ์หัวนมผ่องผุด ไม่มีราคี เห็นใจพี่บ้างเถิดยอดชีวา เห็นใจพี่บ้างเถิดยอดชีวาเมียพี่ไม่มาก็เพราะเมียพี่ไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี ขวัญเอ๋ยขวัญตาโปรดเวทนาคนซื่อบางสี ยอดรักขอสมัครปอง นวลน้องจงเชื่อว่าจี ตัวพี่ นี่ยังเป็นโสดเนื้อหนังยังสดไม่มัวมองสี พี่รักตัวเจ้า เท่าดวงชีวา พี่รักตัวเจ้าเท่าดวงชีวาเมียพี่ไม่มาก็เพราะเมียพี่ไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี ขวัญเอ๋ยขวัญใจ บ้านพี่ไม่ไกลอยู่ใกล้แค่นี้ ยอดรักรักจนท่วมตัวทูลหัวพี่แสนภักดี ตัวพี่ นิยมเป็นทาสขอปรนนิบัติแม่มารสี รับรักพี่หน่อยเถิดแม่ยอดชีวา รับรักพี่หน่อยเถิดแม่ยอดชีวาเมียพี่ไม่มาก็เพราะเมียพี่ไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี <laughs> เอาแค่นี้แหละนะครับนะผลงานเพลง เมียไม่มาเพราะเมียไม่มี อย่าสนอมเตอร์บาทนะฮะเป็นผลงานเพลงของพี่แอลยอดรักสลักใจนั่นเองครับนะฮะก็หยิบเอามาฝากมันตรงกับชีวิตจริงของกระผมเลยนะเออไอ้กระผมไปไหนไม่มีเมียไปด้วยก็เพราะไม่มีเมียนั่นเองนะเดลสมเบิมคลังนะปีหล่อเกินไปนะเลยไม่มีใครเอาไปทำสามี <laughs> วู้สมเบิมคลังนะปีมันเมียรนายโยแต่เกิดไปบาดยาบจะนาบก็เลยไปไหนไปคนเดียวไปตรงไหนคนถามเมียไม่ได้มาด้วยเหรอเมียจะมาด้วยอย่างจะไหนแล้วเพราะเมียพี่ไม่มีนั่นเอง <laughs> อ่ะจุงกะจุงกะครับกราบสวัสดีสำหรับแฟนเพจ Facebook พร้อมทั้งลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักที่คิดถึงทุกท่านครับพร้อมทั้งกราบสวัสดีไปยังแฟนๆทางช่อง YouTube ด้วยนะฮะวันนี้ พบกันอีกแล้วในรายการไลฟ์สดรถสวยๆโดยทีมงานไอ้หนุ่มเสียงอ้อน Pakorn รถบ้านแห่งอำเภอกระสังมอบหน้าที่ตรงนี้ให้กับกระผมเด็กชายชัยไอ้หนุ่มรูปหล่อที่สุดในสามโลกครับเนี่ยสมเบิมเจียงกีมาใบลูบาทโมดอลติดเฮ้ยนะฮะมาทำหน้าที่ไลฟ์สดให้ท่านได้ดูรถสวยๆพร้อมทั้งมีเสียงเพลงอันไพเราะสนอหูมาให้ท่านได้ฟังกันในช่วงนี้ครับนะฮะวันนี้ผมมีรถมาให้ท่านดูเป็นรถ อเนกประสงค์ว่างั้นเถอะนะอย่าอเนกประสงค์อย่างจะไหนเหลา อย่างจะนี้แหละนะฮะกำลังจะเล่าให้ฟังนะเป็นรถ SUZUKI CARRY หนึ่งจุดหก เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบห้า ครับรถบ้านมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะรถไม่น้อยเครื่องนิ่งช่วงล่างแน่นๆพร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานขับไปไหนไกลๆเดินทางไปคนเดียวเดินทางไปกับครอบครัวเดินทางไปกับเมียเดินทางไปกับกิ๊กเดินทางไปกับ เด็กๆได้หมดเลยนะฮะหรือจะบรรทุกนู่นนี่นั่นก็ได้เอาไปบรรทุกน้ำขายเอาไปบรรทุก หญ้าบรรทุกฟางบรรทุก วัวควายบรรทุกข้าวบรรทุกมันสำปะหลังบรรทุกอ้อยได้เบิดนะฮะเพราะว่าเป็นรถอเนกประสงค์นั่นเองครับนะราคาไม่แพงผ่อนเบาๆนะครับเครดิตดีสามารถฟรีดาวกันได้เลยกับรถคันนี้ครับภายในสวยสะอาดแอร์เย็นเจี๊ยบแอร์เย็นฉ่ำแอร์เย็นชื่นใจสบายอุราเย็นยันไข่ <laughs> ไข่อะไรแล้วไข่ที่เราไปตลาดเวลาเราไปตลาดเนี่ยเราก็ไปซื้อไข่เป็ดไข่ไก่มาก็เอาวางไว้หน้ารถตอนเราขับกลับบ้านเปิดแอร์มันเย็นมันเย็นมากนะฮะเย็นถึงอกถึงใจเย็นถึงไข่ที่เราซื้อนั่นแหละนะครับไม่ใช่ไข่อย่างอื่นแน่นอน <laughs> นะฮะเครื่องเล่นเสียงก็เป็นแบบวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะฮะแล้วก็เล่น ซี ดี ยู เอส บี ได้ชอบแบบไหนเปิดฟังแบบนั้นเลยนะครับและที่สำคัญพิเศษสุดๆใช้งานได้สองระบบเลยเชื้อเพลิงนะฮะเป็นทั้งแบบแก๊สและแบบน้ำมันเดินทางประหยัดแน่นอนขับโฉบวิ่งชิวประหยัดด้วยนะฮะปลอดภัยแน่นอนกับรถคันนี้ครับ SUZUKI CARRY หนึ่งจุดหก เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบห้า ครับราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะใช้เงินดาวศูนย์บาทนะฮะหรือว่าเครดิตดีๆเนี่ยใช้เงินดาวศูนย์บาทนะฮะเอาใหม่นะฮะบอกราคาใหม่เมื่อกี้มีสายเข้ามาอาจจะสัญญาณขัดข้องนะครับก็เลยบอกราคาใหม่รถคันนี้ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะใช้เงินดาวศูนย์บาทเริ่มต้นนะฮะสำหรับท่านที่เครดิตดีๆนะฮะผ่อนแปดสิบสี่งวดงวดละ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง สี่พัน กว่าบาทท่านฟังไม่ผิดอย่างแน่นอนนะฮะถูกมากๆไม่ถึงครึ่งหมื่นนะไม่ถึงครึ่งหมื่นเพราะฉะนั้นท่านที่สนอกสนใจอยากรถเอาไปใช้งานเอาไปต่อยอดในอาชีพอยากได้รถไปทำมาหากินว่างั้นเถอะนะครับคันนี้ ตอบโจทย์ท่านได้เลยในเรื่องของความประหยัด ยุคนี้สมัยนี้ต้องประหยัดเพราะว่าเศรษฐกิจมันกำลังเศร้าเนื่องจากเจอพิษโควิด สิบเก้า นั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้เป็นเลือกที่ดีที่ท่านจะเอาไปประกอบอาชีพไปในอาชีพเอาขายของขายนู่นนี่นั่น ได้เลยประหยัดน้ำมันแน่นอนเพราะมันเติมสองระบบทั้ง และน้ำมันนะเอออ่ะเพราะฉะนั้น ฝากไว้ให้คิดนะฝากไว้ให้คิดถ้าท่านรวย ทำมาหากินเพื่อให้อยู่รอดในช่วงของวิกฤตโควิดเนี่ยเอาคันนี้ไปเถอะนะครับเอาไปงาน ไปขนของขายเนี่ยสบายมากครับมันสามารถหา ค่างวดมันเองคือเราเอาไป รับไปบรรทุกหรือไปขายของเนี่ย มันค่างวด ของมันเองแถมยังมีเงินให้ของติดกระเป๋าจ่ายอีกนะครับดูรถกัน โฉมหน้านะครับโฉมหน้าทะเบียนบอใบไม้ อยู่อ่าบอใบไม้ถมมอม้าคือ เก้าเจ็ดสามสุรินทร์นะรถสุรินทร์เรานี่แหละนะครับนะไม่ต้องห่วงในเรื่องของอที่มาที่ไปรถ ชัด กับรถคันนี้ครับ นะฮะด้านข้างนะครับล้อพร้อมใช้งานเลยนะฮะนะนี่นะครับ เป๊ะเวอร์นะครับฟิล์มเราให้ใหม่ครับฟิล์มเราติดให้ใหม่ภายในสวยสะอาด เออภายในสวยสะอาดเกียร์ธรรมดาแอร์เย็นฉ่ำเย็นชื่นใจเย็นเจี๊ยบวิทยุมีเพลงให้ฟังเพราะเพราะอ่าช่วงล่างแน่นๆเลยนะฮะล้อหลังพร้อมใช้งานนะนี่นะครับพร้อมบรรทุกเลย นี่ แจ๋วนะครับ เครื่อง สวยช่วงล่างแน่นๆนะครับ อ่าเดี๋ยวจะให้ ตากล้องสตาร์ทให้ดูนะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย นี่นะ เปาะชึ่งนี่นะครับสุดยอดจริงๆไม่น้อยนะฮะไม่น้อย นะเจ็ดหมื่นกว่าโลนะฮะ นี่มีวิทยุให้ฟังนะฮะ ใช้งานได้สองระบบนะใช้งานได้สองระบบนะมีมีระบบแก๊สแล้วก็ระบบน้ำมันนะเนี่ยเวลาเรากดก็จะเนี่ยตรงนี้ ครับ นะครับนี่ นี่ภาพโดยนะฮะของรถ SUZUKI CARRY หนึ่งจุดหก ธรรมดา สองพันสิบห้า คันนี้ครับรถบ้านเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะฮะไม่น้อย เจ็ดหมื่น กว่าโลนะฮะเครื่องนิ่งช่วงล่างแน่นๆใช้งาน สองระบบนะฮะระบบเชื้อเพลิงเป็นทั้งแก๊สน้ำมันประหยัดสุดๆกับการเอาไปหา ประกอบอาชีพค้าขายก็ดีครับยุคนี้ประหยัดนะครับ ฟรีดาวสวยสะอาดแอร์เย็นเจี๊ยบ ซี ดี ยู บี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม สามารถเปิดฟังได้เลยนะครับนะราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะเงินดาวศูนย์ผ่อนแปดสิบ สี่พัน กว่าบาทสนอกสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยทางช่อง Inbox เพจ Facebook Pakorn รถบ้านนะฮะหรือจะโทรที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด เก้า หก เจ็ด หนึ่ง สะดวกแบบไหนจัดไปแบบนั้นเข้าไปทักทางช่อง YouTube ก็ได้เข้าไปดูทาง YouTube เสร็จแล้วก็สามารถคอมเมนต์ทักกันเข้าได้เลยทาง YouTube ของ Pakorn รถบ้านนะฮะพิมพ์เป็นอักษรภาษาอังกฤษนะฮะเข้าไปที่ YouTube แล้วพิมพ์ตัว P ตัว A ตัว K ตัว O ตัว R ตัว N Pakorn นะครับแล้วก็วรรคพิมพ์เป็นภาษาไทยว่ารถบ้านอำเภอกระสังกดเข้าไปก็จะเห็นนะครับนะหรือถ้าท่านพอมีเวลาจะเดินทางมาดูรถนะฮะบอกว่าเอออยากจะมาดูรถมาทดลองขับดูก่อนได้ไหมก่อนตัดสินใจเชิญเลยครับนะฮะที่เต็นท์ Pakorn รถบ้านนะครับสาขาบ้านว่าตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะติดถนนลาดยางเส้นสองสองหกสายสุรินทร์กระสังหรือว่าสายกระสังสุรินทร์นี่แหละนะฮะหาง่าย ติดสี่เลนเลยเส้นสองสองหกนะครับนะฮะอีกสาขาหนึ่งก็อยู่ในตัวอำเภอกระสังครับท่านข้ามทางรถไฟไปปุ๊บเลี้ยวขวานิดเดียวสังเกตซ้ายมือจะเห็นป้ายใหญ่ๆ Pakorn รถบ้านจำกัดมีรถยนต์จอดมากมายหลายคันนะครับทั้งสองสาขาเรามีพนักงานขายหน้าตาดีมีรอยยิ้มมีน้ำดื่มเย็นๆกาแฟร้อนๆโอวัลตินร้อนๆไว้คอยบริการท่านนะครับเรียกว่าบริการทุกระดับประทับใจอย่างแน่นอนตรงที่ Pakorn รถบ้านแห่งอำเภอกระสังบริหารงานโดยเสี่ยปรเมศเสียงวังเวงและเจสำราญเสียงวังเวงคนสวยคนหล่อคนใจดีแห่งอำเภอกระสังนั่นเองครับที่หนึ่งมาโลบัตรที่หนึ่งในโลกครับคุณภาพเป็นที่ยอมรับการบริการดีเยี่ยมและยืนหนึ่งในเรื่องของการหาซื้อรถบ้านมาไว้ขายให้ท่านเรียกว่าลูกค้าพอใจ และก็ให้ความไว้วางใจเลยเลื่อนขั้นเป็นที่หนึ่งในโลกครับนะฮะ Pakorn รถบ้านแห่งอำเภอกระสังทุกอย่างเป็นไปได้ออกรถง่ายๆตามใจลูกค้าอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรก็สามารถออกรถกับเราได้นั่นเองครับนะอ่ะฝากไว้อีกครั้งหนึ่ง SUZUKI CARRY หนึ่งจุดหก เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบห้า คันนี้ใช้เชื้อเพลิงสองระบบนะฮะทั้งแก๊สและก็น้ำมันประหยัดแน่นอนนะครับแล้วก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนแปดสิบสี่งวดงวดละ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด เก้า หก เจ็ด หนึ่ง โทรมาถ้าท่านอยากได้รถนะครับเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะมีรถอะไรมาให้ท่านดูนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปขอบพระคุณมากๆที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ฝากเข้าไปกด subscribe ในช่อง YouTube ของ Pakorn รถบ้านด้วยเนอจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงโชคดีมีความสุขทุกท่านจุงกะจุงกะสวัสดีครับ